En êtes-vous sûr?
My Home เครื่องใช้ในใจคุณ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้มาพบกับกริ้งแล้วก็รายการ My Home My Heart นะคะจะมาชวนคุยกันถึงการทำอาหารประเภทย่างๆค่ะหลายคนบอกว่าทำกินเองที่บ้านโอ้โหยากจังเลยกว่าจะจุดเตากว่าจะปิ้งกว่าจะย่างกันได้แต่สิ่งหนึ่งมันก็มีเสน่ห์นะคะสำหรับอาหารย่างเวลาที่ได้กลิ่นเนื้อไหม้นิดๆอื้อหือมันหอมชวนทานมากเลยค่ะวันนี้ก็เลยอยากจะชวนคุณผู้ชมนะคะเข้าครัวไปพบกันกับเมนู Lamb on the Thai Rock ย่างได้ง่ายๆที่บ้านไปแอบลองอุปกรณ์มาหลายตัวแล้วนะคะแต่ว่ายังไม่มีตัวไหนถูกใจเท่ากับอุปกรณ์ของ My Home เลยค่ะหน้าตาจะเป็นแบบไหนเข้าครัวพร้อมกันเลยค่ะ เอาละค่ะเรามาดูส่วนผสมกันดีกว่านะคะสำหรับเมนู Lamb on the Thai Rock แน่นอนว่ามันก็ต้องมีขาแกะใช่ไหมคะคุณผู้ชมนี่ดูนี่ค่ะหาได้ง่ายมากๆเลยนะคะลองทายราคาเล่นๆกันดูไหมคะว่าเท่าไหร่อ่ะบอกใบ้ให้นิดนึงก็ได้ว่าชิ้นหนึ่งเนี่ยไม่ถึงร้อยค่ะหลังจากนั้นก็จะต้องเอามาหมักด้วยเครื่องเทศเพื่อลดกลิ่นสาบของเขาที่บางคนอาจจะไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่นะคะก็ง่ายๆเหมือนเคยวัตถุดิบก็จะมีอันนี้เป็นโรสแมรี่นะคะพริกไทยดำเอาไว้บดๆแล้วก็โรยเกลือนิดหน่อยเตรียมที่จะย่างก็จะมีเนยแล้วก็มีผักต่างๆอย่าลืมน้ำมันมะกอกด้วยและก็ปิดท้ายขาดไม่ได้เลย On the Thai Rock แน่นอนว่าต้องมีน้ำจิ้มแบบไทยๆวันนี้เลือกใช้เป็นน้ำจิ้มแจ่วค่ะแต่สิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยนะคะเมนูนี้จะไม่เกิดขึ้นถ้าไม่มีเตาย่างบาร์บีคิวของ My Home หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะใช้ง่ายน่าดูเลยนะคะคุณผู้ชมเพียงแค่เสียบปลั๊กแล้วก็เปิดหมุนไปที่ความแรงระดับที่ตั้งเอาไว้ก็จะมีให้เลือกห้าระดับด้วยกันนะคะตั้งค่าไว้ก่อนคุณผู้ชมจะเห็นนะคะว่าเขามีสองฝั่งฝั่งหนึ่งเนี่ยเป็นตะแกรงซี่ๆฝั่งนี้นิยมเอาไว้วางเนื้อค่ะส่วนฝั่งเรียบๆฝั่งนี้เอาไว้วางจานผักที่เป็นผักที่เราชื่นชอบหลังจากที่หมักเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะเอาแกะขึ้นมาค่ะวางลงไปบนเตาปิ้งแบบนี้แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมวางเยอะๆเขาก็จะเริ่มมีไขมันออกมาจากเนื้อแกะเขาก็จะไหลไปตามซี่นะคะแล้วก็มารวมกันอยู่ในฝาด้านหน้าตรงนี้เก็บไขมันให้เรียบร้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่ชอบก็อ่ะเดี๋ยวเอาไปเททิ้ง โอ้ยคุณผู้ชมคะมันหอมจังเลยค่ะ อยากให้กล้องเนี่ยมีกลิ่นจังเลยนะคะ จะได้รู้ว่ากลิ่นหอมของ Lamb on the Thai Rock เนี่ยมันไกลไป สาม บ้าน แปด บ้านขนาดไหน และก็อย่าลืมนะคะ ความเป็นไทยร็อกก็ราดแจ่วลงไปด้วยนะคะ จะได้เหมาะสมแล้วก็ครบถ้วนสำหรับจานนี้ค่ะ เห็นไหมคะว่าการย่างอาหารเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปแล้ว แค่มีเตาย่างบาร์บีคิวของ My Home แค่นี้คุณผู้ชมก็สามารถรังสรรค์เมนูอร่อยๆแบบนี้ได้ที่บ้านของคุณแล้วล่ะค่ะ แต่ถามว่าถ้าอยากซื้อเอามาไว้ทำที่บ้านต้องไปที่ไหน ไปที่ Tesco Lotus ได้ทุกสาขา หรือว่าติดต่อที่ตัวแทนจำหน่ายได้เลยนะคะ หมดเวลาแล้วล่ะค่ะสำหรับวันนี้ครั้งหน้าเราจะมาพร้อมกันกับเมนูอะไร รวมไปถึงอุปกรณ์ใน My Home อะไรบ้างอย่าลืมติดตามกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอไปกินแกะก่อนนะอืมตรงนี้เลย My Home เครื่องใช้ในใจคุณ